เอาละครับคราวนี้จึงว่าสวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่ราชาเนาะวันนี้ก็จะมา รีวิวตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าเพนนะครับซึ่งน่าจะรู้จักกันหมดแล้วนะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวแบบครบทุก skill นะแล้วก็รายละเอียดว่ามันแบบทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้แบบมีทั้งแบบ damage ที่จัดจ้านบอกเลยว่า ตัวโคตรโกงแล้วก็สามารถ ลด พลังโจมตีศัตรูได้แล้วก็ทำให้ฝั่งศัตรูบางลงได้อีก แล้วก็หลายๆอย่างโอ้โหคือแบบ ทำ damage เป็นแสนได้นะตัวนี้ skill เดียวอันนี้พี่พูดจริงนะครับผมมา เดี๋ยวจะบอกว่าทำไงนะตัวนี้ตัวเดียวนะไม่รวมตัวอื่นนะ เดี๋ยวมาพูดถึงวิธีการหาเพนก่อนนะ หาเพนโดยการแบบมาเราจะเกิดตรงนู้นใช่ไหมเราเดินมาอย่างนี้ปุ๊บจะเจอประตูนะครับซึ่งประตูนี้ไม่ได้เข้าได้ตลอดนะต้องเป็นประตูที่เปิดแล้วเท่านั้นนะซึ่งมันจะสุ่มเปิดทุกๆ1ชั่วโมงนะว่ามันแล้วแต่ว่า มันจะเปิดหรือจะปิดอะไรเงี้ยตอนนี้มันเปิดนะโอ้ยลืมทัน พอเข้ามาปุ๊บมันจะเจออย่างนี้ อาจจะแหลกๆหน่อยนะเพราะว่าอัปเดตใหม่โคตรแหลกเลย อันนี้ก็จะเป็นโหมดปกตินะซึ่งปุ๊บประมาณนี้ เพนหาจากไหนเพนหาจากโหมดระดับ ยากยาก นี่ 0.1 <laughs> โอ้ ซึ่งพี่ไม่เล่นระดับยากนะเพราะว่า <laughs> ท้อ 0.1 นี่พี่เล่นนี่อยู่ Extreme นะก็สุดขั้วนั่นแหละ แปลไทยสภาพโอกาสได้ก็คือ 0.5% นะซึ่ง พี่ใช้เพชรนะครับในการใน boost นะในการ drop item ก็คือ เล่นตาหนึ่งมันจะได้ drop 1-2 ใช่ไหมล่ะ เล่นแบบไม่ใช้เพชรนะส่วนถ้าใช้เพชรจะได้แบบ drop เพิ่มมาอีก2อย่างประมาณนี้มันก็เลยโอกาสจะเพิ่มขึ้น โอเคมา นี่เราก็ไปเล่นด่านนี้ Extreme อะไรเงี้ยนี่โอกาสได้ 0.5% ก็มันแล้วแต่ดวง ถามว่า ตัวใหม่เป็น Limited หรือเปล่านะครับไม่ได้เป็น Limited นะไม่ต้องรีบหาก็ได้นะครับแต่ว่าตัวมันโกงถ้าแบบ ทีมน้องแบบน้องมีทีมที่สามารถแบบ นี่ ชนะแบบ Extreme แบบ Event Boss เนี่ยน้องมาเลยครับพี่แนะนำว่าคุ้ม เพราะว่าเนื่องจากตัวมันค่อนข้างเก่ง <laughs> ใช้คำค่อนข้างไหมมันเก่งนั่นเดี๋ยวพาไปดูดีกว่ามารีวิวกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปโลก5แล้วกันเอาด่านสักด่านไหนดี ด่าน ย่างลื่นเริงเลย แปลไทยเป็นย่างบันเทิง <laughs> โอเคเลย มา ก็เพนจะมีทั้งหมด3ร่างนะครับผมพี่บอกไว้ก่อนนะก็คือร่างใดร่างหนึ่งตายก็คือแบบยังอยู่นะ คือแบบร่างนั้นก็จะตายอะไรประมาณนี้แต่ว่าอีก2ก็ยังเหลืออีก2ร่างอะไรประมาณนี้ คือมันต้องตายครบอย่ามาบอกการโจมตีปกติของเพนร่างแรกนะครับผม ซึ่งเพนร่างแรกถ้ามีศัตรูอยู่ด้านหน้านะย้ำด้านหน้านะครับจะทำ damage hit เดียวนะครับนี่ ต้องด้านหน้านะ งงไหมด้านหน้าโจมตีด้านหน้า เดี๋ยวไอ้ตะกี้เดี๋ยวพี่มาพูดต่อ นี่โจมตีด้านหน้าแต่ถ้าโจมตีศัตรูที่อยู่แนวหลังนะครับ จะสร้างความเสียหายแรงขึ้น ประมาณเกือบ 2.5 เท่านะครับแล้วก็เมื่อมีศัตรูอยู่ที่ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเพนร่างแรก จะสามารถสร้างความเสียหายเยอะขึ้น3เท่า เอ๊ะ 3.5 3.5 เท่า ถ้าสมมุติว่ามีศัตรูยืนทั้งหน้ายืนทั้งหลังนะครับแล้วเราไปโจมตีพร้อมกันนะมันจะสร้างความเสียหาย 3.5 เท่าประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นด้านหน้าด้านหน้าอย่างเงี้ยนี่คือเพนเสียเปรียบนะฮะอย่ามาดู ulti ของเพนดีกว่าจะได้ไปตัวต่อไปพี่อธิบายไปหมดละ ก็คือถ้าตีหลังกับตีหน้าไอช็อตย้อนไปดูตอนต้นแรกเลยมันจะเป็นแบบ ตีหน้ากับตีหลังมันจะแรงขึ้นนะประมาณนี้ต้องแบบศัตรูอยู่ด้วยกันนะแต่ถ้าอยู่หลังแค่ตัวเดียวอะไรอย่างงี้นะอยู่หลังแค่ตัวเดียว damage มันจะแรง แรงกว่าอยู่ตัวหน้ามาดูเพนร่าง2นะครับเพนร่าง2จะเป็นงานตีปกติทั้ง map นะทั้ง map ของฝั่งนั้นนะ6ตัวนะครับผม damage ไม่แรงเท่าเพนร่างแรกนะแต่แลกมากับ AOE หมู่ ที่แรงแรงจัด นะ ปึ้มประมาณนี้นะฮะ คือแต่ละตัวแบบบางคนอาจจะเข้าใจผิดอะไรเงี้ยแบบเพนร่างแรกแบบตีเบาตีแรงมันไม่ใช่นะที่จริงมันจะตีแรงเมื่อต่อเมื่ออยู่ด้านหลังอะไรแบบนี้นะ มาดู ulti ของเพนร่าง2กันนะครับผม เมื่อเพนร่าง2กด ulti นะครับผม จะสามารถ ทำให้ฝั่งศัตรูรับ damage แรงขึ้น 150% และทำให้ศัตรูติดทำ damage เบาลง 10% ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเพนร่าง3นะเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะผมว่าเพนจะเปลี่ยนร่างทุกๆใช้ ulti นะไม่ใช่ว่าตัวนั้นตายนะก็คือแบบแค่ใช้ ulti แล้วเปลี่ยนร่างเฉยๆแต่ว่าเพนตัวนั้นยังเลือดเท่าเดิมนะครับผม งงไหม ส่วนเพนที่3ถ้าจะเป็นการยิงระเบิด missile ออกมานะประมาณนี้ นี่ ซึ่งมันจะตีอย่างนี้นะแต่ถ้าเหลือตัวเดียวนะ damage ทั้งหมดนะที่มันจะตีมันจะไปลงแค่ตัวเดียว ซึ่งแรงแบบแรงแรงจัดๆส่วน ulti ตัวนี้แรงที่สุดครับผมตัวนี้แรงสุดนะ นี่ 60,000 50,000 ประมาณนี้ กลับมาเพนเห็นไหมนี่ถ้ามันอยู่ด้านหลังใช่ไหมมันจะแรงขึ้น ประมาณนี้แต่มันไม่แรงเท่ากับตอนที่มันมีอยู่ด้านหลังและยืนด้านหน้านะ คือเลือดเพนจะเลือดเท่าเดิมนะครับเลือดร่างหนึ่งแบบร่างหนึ่งใช้ ulti ไปแล้วแล้วกลับมาเป็นร่างสองใช่ไหม แล้วมันก็ยังเลือดเท่าเดิมนะไม่ใช่ว่าแบบตายแล้วหรือแบบไปฟื้นฟูนะไม่นะแบบนั้นโกงไป <laughs> แบบเหมือน ulti นี้เลือดยังเท่าเดิมนะ อ่ะ ปึ้ม <laughs> ตัวมันค่อนข้างโกงนะตัวเนี้ยทำไปเล่นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะก็เอาประมาณนี้แล้วกันคือถ้าตายทั้ง3ตัวนะก็จะคือตายเลย นะครับ ที่จริงกด skill ดีๆไม่แพ้นะอันนี้พี่บอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างโกงนะ ที่จริงโซโล่ผ่านได้ง่ายๆนะแต่ว่าพี่ต้องแบบคอยแบบไม่กด skill ไงเราเห็นใช่ไหมล่ะเพราะว่าต้องอธิบาย ไปแต่ละจุดก่อนพี่เลยไม่สามารถแบบกด skill ได้รัวๆนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเพนนะผมซึ่งเพนเป็นตัวละคร หาได้ตามบอสนะก็คือบอสที่พาไปต้นเกมนะสำหรับพี่มองว่า เก่ง อยู่ใน tier S สำหรับพี่นะครับผมแล้วก็ ใน story นะ story พี่ให้ S อ่ะ PVP พี่ก็ให้ S แต่ In พี่ยังไม่ค่อยหวือหวาแต่มันก็เก่งนะ Infinite ก็ได้ ไม่เป็นไรแต่ว่ามันตัว In มันมีตัวที่เก่งกว่าค่อนข้างเยอะนะตัว In จะเป็นตัวพวก เวอร์พวกแทงพวกอะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจด้วยอันนี้ นะ งั้นก็สำหรับตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นฝากว่าข้อคิดนะตัว แต่ติด meta ครับผมใช้ได้นะครับใช้ได้นะ top board ใช้นะครับเพนสำหรับ PVP นะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เก่ง เก่งแบบเก่งเก่งสัสๆนะครับก็ นั่นแหละเดี๋ยวคิด มีอะไรพูดอีกไหมคิดกันนะ เพน เราไม่ต้องรีบหาก็ได้นะพี่แนะนำหาตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวมันไม่ไปไหนนะมันไม่ใช่ตัว limited นะครับผมแอดมินได้บอกมาแล้วนะมันไม่ใช่ตัว limited นะจ๊ะก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะเนาะ ก็สำหรับตัวนี้ <laughs> ก็สำหรับตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า